ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ
เร็วไปแม่ลูกไปแม่
เอาลงไงแล้ว
โอ้ยนอ
เขิน
คน
ว้าเขินใหญ่เลย
ถ่ายคลิปสั้นๆลงก่อน
โอ้มันต้องสามนาทีเอาลง
เออสองสามนาที
ประมาณนี้ละสองสามนาทีครับผม
อ๋อจ้ะจ้ะ
มาช่วงแรก บ่เน้นบ่เน้นแปดนาทีเพราะว่าบ่ได้ว่างโฆษณา
เข้าไปไปหาเพื่อนนะ
ถึงบังคับมาได้เดี๋ยวนี้
อืม
ตั้งแต่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวบ่าวนุยังไม่ได้ชิมก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ
เออ
บ้าอีแม่เอาเมื่อกินอยู่
วันนี้ได้กินก๋วยเตี๋ยวแน่นอน
วันนี้จะได้ชิม
แม่เอา
เลย
แน่นอน
เมื่ออยู่
ไปไปหาเพื่อน
โอ้ อ๋อจริงบอกไม่อยากให้มากินที่ร้าน
แต่ว่า แต่ว่าลุกมากินนั่น
เหรอ
เป็นจังได
มันบูดแล้ว
อ้าว
เอาเกาเมื่อเตเว่นไว้เนาะสี่หาโมงลุกมากินสี่หาทุ่มเนาะ
อ้วน
มันก็บูดแล้วเนาะมันร้อนเลย
ก็จะเป็นก็จะเป็นครั้งแรกในวันนี้ที่มานั่งกินในร้าน
จักเขินคักแท้
เอาหมุนไปเอาหมุนไป อ้าววิ่งไปแล้ว
หึ ไปแม่นุ
มาแล้วนะคะ พรุ่งนี้กลับมาพร้อมกับข้าวใหม่
กวนคนทั้งรถ
อ้าวว่าสั้น
ยังเลยนี่
เอาแล้ว
เอามาเจ๊กวนคนทั้งรถ
อ้าว
เอาแล้ว
นี่เห็นชกนั่นชกนี่เนาะ
ตกใจ
เออ
เออเอา
ตอนนี้เราก็จะมีอะไร เมื่อไหร่เขาไปหาอยู่บนเห็น
บ่าวนุกวนใครเนาะ
กวนใครอยู่ในรถ
บ่าวนุกวนใครอยู่ในรถ
แต่ง
ไปแล้ว
กวนใครอยู่ในรถ
โตแล้วละบ่
ไปก็บ่เห็นรถก็เลยเลี้ยวกลับออกมา
โอ้โห
แต่งโตแล้วละบ่
แต่บ่ฮู้นะบ่คนจะไปหานั่น
เอ้าเอ้านุมาเลยนุนุมาเลยนุ
เฮ้ยมาดูดู เฮ้ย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 
อยากจับอยากกอดอยู่เพิ่นน่ะ
เททิ้งทำไม
เฮ้ย
ใส่ดีๆแล้ว
เพิ่นน่ะ
อยากมาหาอยู่
เพิ่นก็อยากให้อุ้มอยู่เพิ่นน่ะเขิน
เฮ้ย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 
เอาเก็บเร็วๆเก็บเอาขนมนี่แล้ว
อ้า
ไม่เก็บ
ว
เอาไปเก็บลูกไปเก็บแล้วไปเก็บแล้วเดี๋ยวนุเอาเดี๋ยวนุเอา
เอาหนูเอาได้นี่ หนูเอาเนี่ยเนี่ยมาเก็บเอา
เจ้าเกินขนาดนี้เลยบอกห้ามินน้อยฮะ
เออ เอ้ยพูดอ่ะพูดอ่ะ
ยังเจ้ายังไม่ได้โตเป็นสาวเลย
พูดอ่ะ
ฮะ
ไปหาเพิ่นนะ
มาวิน
โอ้หนูเอ้ยเฮียเบิดล่ะ ตายละบาดทีนี่ฮะ เขินแล้วเขินอยู่หัน <laughs> ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว
ตื่นตั้งแต่ตีตีสี่ครึ่งเพื่อจะมาเตรียมนะครับเพราะว่า เอฟ ซี บอกว่า
อีหยังเอสชัย
สิบโมงสิบโมง
เอสชัยมีอะไรมีอะไร
ใช่ล่ะ
โอ้ เอฟ ซี บอกว่าสิบโมงขอให้สิบโมงเนี่ยพอรำเสร็จปุ๊บเลี้ยง
เอานมนี่
เออ
ก๋วยเตี๋ยวเลย
จ้ะ
เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
ลุงต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเพื่อมาเตรียมน้ำซุป
เอา
เอฟ ซี บอกว่าขอเตรียมวันนี้ขอเอาแต่เช้า
หนู
นี่เฮีย
หน่อย
ยเบิดแล้ว
แล้วนะ
จ้า
ล่ะเออ
นะเพราะว่ารำเสร็จปุ๊บก็จะทานกันเลยใช่
ทานเลยเนาะ จ้ะ
เอาไปมันเลย
เฮียเบิ
ไปไปไปดู
เดี๋ยวเขามา
ดแล้วล่ะขนมน่ะ
ซิเสร็จยังไปดูซิ
ร้อยแล้วครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
จะสิโอนให้บ่
ตอนนี้ก็ให้ลุงเตรียมราย
จะสิโอนให้บ่
เออก็เขา
ละเอียดแป๊บนึงก่อนนะครับ
นั่นแหละเขาก็จะเขียนลงในบิลนั่นแหละ
เดี๋ยวจะได้
ก็โอนมาแล้วแหละ
เอ่อ วันนี้รับรองลุงบอกว่าเครื่องเนี่ยโอ้โหลุงเตรียมไม่เต็มเลย
เพื่อไป กินข้าวกินน้ำ
เต็มเลย
เยอะแยะเลย
ฮะ
จ้ะ อย่าไปอย่าไปมอง
นะครับ เนี่ยควบคุมเองเลยนะครับ
อย่าเออมาพี่มาพี่มาพี่อย่าไปเยี่ยมตรงนั้นมาลา
น้ำซุปผมการันตีจริงๆนะ เอฟ ซี ไม่
เอ้
คือน้ำซุป
โอ้ย
ยเอ้ยเอ้ย
อร่อยมาก
เขินขนาดเลย
เอ้ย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 
ไม่ได้นี่นะครับแต่ว่า
เอ้ย
ชิมแล้วอร่อยจริงๆ
<coughs>
สองสามวันนี้นะน้ำซุปนี่
เอ้ ย
เอา
รสชาติ
เขิน
นุไปแล้ว
เดิมเลย หวาน
ปูนุกไปแล้ว
ไปบ่
ไปไหมไปกับนุไหม
นี่ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิป
เอาไปว่าซาน
ไป
ไปว่าซาน
เอาจะไปกระเป๋านุบอก
ไปแล้ว
เอา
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 เอาเมื่อกี้ยังเขินเขาเลย
อ้าว
แล่นนำก้นละบาดนี้
เมื่อกี้ยังเขินเขาเลยลูก
ใส่แล้ว ใส่แล้ว
อะไรลูก
หื
เมื่อเช้านี่กระปูใจงอมแงมงอมแงม
บ่
กระปูเอามาตรงแห้งบอกไปโรงเรียน
แห้งคือกัน
อนุแล้วบันนี้นุไปแล้ว
เอิ้นดู เอิ้นดู
เฮ้ย
ไปเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน
กลับแล้ว บอกแล้วบอกให้ไปก่อนอนุก่อนเห็นไหมอนุกลับเลย
เอา
ไม่ทันเลย
นานแล้ว
ไปแล้ว
เอากลับแล้ว
เอากลับแล้ว
เอาบ่าวนุไปไหนเนี่ย
ไปไปวิ่ง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถ
วิ่ง เอาเอาว่าซั่น
อ่าไปเปลี่ยนน้ำมัน
เอา
อือ
เครื่องรถ
เอาว่าซั่นเออ
หือ อือหือ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
บอกนาโนนาโน
น้อยมีน้อยต้องไป
ก่อน
นาโนไปด้วย
โรงเรียน
เดี๋ยวนุกลับมา
ว่างั้น
ไม่มีน้อยต้องไปโรงเรียนลูก
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาแล้ว
โอ้ไปโรงเรียน
ใช่ค่ะ
อืม
ไป
อ่า
เปลี่ยนน้ำมัน
โรงเรียน
มีน้อยต้องไปโรงเรียนนะลูกนะ
เครื่องอยู่นี่แหละข้างกัน
ไปโรงเรียน
<laughs>
โอ้
โอ้ยขนมมันหลายเนาะกินไปน้ำเททิมไปน้ำ ไปเอาไปแม่ผ้าห่มนะไป
ย้อนระบอบ
ไปเพิ่นบอก เออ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 มันสิเพื่อน อืม
Glycine. Our scale is immense, with an annual production capacity of one hundred ten thousand tons of.
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว ตามไปตามไปพี่น้องโอ้ย เขิน อ่าน กินข้าวไปโรงเรียน ไปไสนั่น เออ บ่กินข้าวบ่ บ่กินข้าวบ่ ตามมินน้อยมานะคะ เอฟ ซี ว่าเพิ่นแลนสิไปนำบ่าวนุว่าซั่น
อ้าวข้าวขึ้นไม่กินแม่เอิญ
ที่ไปโรงเรียนขึ้นมานี่ปะนี่
กินข้าวบ่เป็นเว้ย
นี่ยังนี่ก็ถือมันแล้วอยู่นี่
บ่แล้วป๊าดกล้วยมาแต่ไสบาดทีนี้
โอ้
โกยมาแต่บ้านกกอก
บ่โอ้
อืม
ย
มันจะมันอึดกล้วย
แม่น
เพราะว่ากล้วยนั้นแหละหายากยาก
อยาก
หายาก
ผมยอมยอมเลย
บ่ว่า บ่มีฮอดใบมันพู้นแหล้ว
ใช่ อืม
อ่าวันนี้ใครจะไปโรงเรียนเอ่ย
ฮะ
ลุงชัย
ฮะ อ้าว
เดี๋ยว ลุงไส้ไม่ได้ไปโรงเรียนลุงไส้โตแล้วลุงไส้เลยไม่ได้ไป
ลุงชัยเรียนยังไม่จบบ่
ลุงไส้เรียนจบแล้ว
เอ้ย
แอดมินน้อยนั่นแหละไปโรงเรียน
นะลุงชัย
นะลุงไส้พนะ
ลุงชัยต้องไปโรงเรียนแล้วมินน้อยบอก ว่าลืมเปิด Wi-Fi สมพอโหลดคลิปบ่ไป
มันเรียนมันหลด
มาใส่เน็ตอยู่ในชั่วโมงหนึ่งกับบ่แล้ว
เน็ตบ้านป้าทำไมมันช้ามากเป็นไรไม่รู้
จักแล้ว
เน็ตสมพรอ่ะ
บ่าวนุมาแล้วพร้อมกับช่องใหม่
เมื่อกี้ใครมา ฮะ เมื่อกี้ใครมา ฮะ
อ้าวนุเข้าไปแล้วนุทำไมไปอ้าวอยู่หันแหละ
เพิ่นว่าบ่
เออเดินตามหลังมาอ้าว
อ้าวอ้าวอยู่หั่นแหละติ
อ้าวไปแล้ว
อ้าวนุเข้าไปแล้วอ้าวอ้าว
เออ
อืม
บัดยามนั้นทำเขินบ่
อืม เห็นนุไปอ้าวนุเข้าไปแล้วนุเข้าไปแล้ว
อาเพิ่นก็ถามอยู่เด้มันมันมาแล้วบ่มันขยันแล้วบ่ว่า
อ้าวเหรอ ทำไมไม่กินอ่ะ
<laughs> ขยันตัว
ใส่ให้มันหมดก่อนเนี่ยมันยังไม่หมดเลย
มันสิมาเฮ็ดงานแล้วบ่ <laughs>
เออ
หมดยังเอาไหมเนี่ย เอาหมดแล้ว เนี่ยอีกสองเม็ดไงมันตกอยู่เนี่ย
อาจจะไป
เป็น
แน่
โรงเรียนกี่โมง
เป็นน้ำมันเครื่องสิเลยมันจะไปเป็นน้ำมันเครื่องสิเลย
น้ำนี่เลย
นี่แหละทางบิ๊กมอนะมองการเปิดใหม่นี่
โอ้นั่นน่ะ
โอ้ มันจะโหก
จักสิจักพันเหรอ สองสามพันพู้นแหล้ว
ว่า ประมาณ ประมาณนี้แหละ
ประมาณนั่นละบ่เกินนี้
เพราะว่ามันเปลี่ยนน้ำมันแล้วมันเปลี่ยนกองด้วย
เออมันหลายอย่างเด้ค่าบริการอีกบ่คือเราไปเปลี่ยนศูนย์ได้
ใช่เปลี่ยนศูนย์เลยยิ่งแพง
ถ้าไปศูนย์มัน แพงแมนอยู่
ศูนย์อย่างต่ำก็ห้าเจ็ดห้าพันเจ็ดพันขึ้น
ทำทา อ่า วันนี้ใครจะไปโรงเรียนเอ่ย ฮะ โอ้จำชื่อภาษาได้ด้วย
ดีบ่ได้จะได้ซื้อนี่
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ หืม นุไปไหนแล้ว นุไปไหนแล้ว คือเกาหัวหยอกๆเป็นเหาบ่ ฮะ เป็นเหาบ่มินหน่อยคือเกาหัวหยอกๆแท้ อุ้ย
แล้วประดาเจ้าเอามาเมื่อนั้นแล้วจะปรับไปสิโลก็ลืมใส่แอวแล้ววันนี้จะเสียขานะ